เห็ดโคนรสหวาน ตำนานถ้ำเจ้าราม จารึกนามพ่อขุน ประเพณีบุญบั้งไฟหลายล้านฝูงค้างคาว วังน้ำขาววิถีพอเพียง
เห็ดโคนมีรสชาติหวานตามธรรมชาติ โดยเฉพาะเห็ดโคนที่ขึ้นในป่า ความหวานนี้เกิดจากสารประกอบในเห็ด และยังได้รับสารอาหารจากรังปลวกที่เห็ดอาศัยอยู่ นอกจากรสชาติหวานแล้ว เห็ดโคนยังมีเนื้อสัมผัสที่กรอบและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์
ถ้ำเจ้ารามหรือถ้ำพระราม เป็นถ้ำที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง และเชื่อกันว่ามีความเกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยอาจเป็นที่พักผ่อนของพระองค์ และเป็นที่หลบภัยจากศัตรู นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำและหลวงพ่อศิลา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหินปางนาคปรก ปัจจุบันถ้ำเจ้ารามเป็นส่วนหนึ่งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้าราม
หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงของรัชกาลที่หกกล่าวถึงถ้ำเจ้ารามว่าเคยพบศิลาจารึกนามพ่อขุนรามคำแหงในถ้ำ หลักฐานนี้สอดคล้องกับจารึกสุโขทัย แสดงถึงความเกี่ยวข้องของถ้ำเจ้ารามกับพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้างอักษรไทย แต่ถ้ำพระรามนั้นพระพยุหาภิบาลได้สืบได้ความต่อภายหลังจากชาวสุโขทัยว่ามี ข้าพเจ้าจึงแนะนำให้ไปตรวจดูที่ว่าจะมีอะไรบ้าง พระพยุหาภิบาลได้หาโอกาสไปตรวจถ้ำพระรามแล้วได้ทำรายงานส่งลงมาให้ข้าพเจ้า รายงานพระพยุหาภิบาลข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหลวงวรสารพิจิตรผู้พิพากษาผู้ชำนาญในทางอักษรโบราณ ออกจากเมืองสุโขทัยโดยผ่านม้า ถึงถ้ำพระรามเวลาบ่ายโมงระยะทางประมาณหกร้อยเส้น เข้าถ้ำพระรามสองชั่วโมงเศษ เขาถ้ำพระรามเป็นสองชั้นตอนล่างเป็นหินปนดินต้นหญ้าและต้นไม้ตอนบนเป็นหินก้อนเดียวมีต้นไม้ประปรายต่ำกว่าเขาสีดาแต่สูงกว่าเขาทั้งหลายที่มีอยู่ในหมู่นั้น
ประเพณีบุญบั้งไฟ คือพิธีกรรมที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณ เพื่อบูชาพญาแถน เทวดาแห่งฝนฟ้า ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจจัดขบวนแห่กับจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ขอฝนให้ตกตามฤดู เป็นงานที่เต็มไปด้วยความศรัทธาความม่วนซื่นและความผูกพันของคนในชุมชน
ฝูงค้างคาวแห่งถ้ำเจ้ารามนับล้านตัวโบยบินออกจากถ้ำในยามพลบค่ำอย่างพร้อมเพรียง สร้างภาพเงาดำพลิ้วไหวกลางท้องฟ้าอย่างตระการตา เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สะท้อนความงดงาม และชีวิตที่เชื่อมโยงกับป่าใหญ่
วังน้ำขาวชีวิตพอเพียง ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการใช้ชีวิตอย่างจริงใจ เกษตรกรรมผสานกับธรรมชาติ สร้างความมั่นคงและแบ่งปันความสุขให้กันและกัน ชุมชนเติบโตด้วยใจที่พอเพียง ความสุขเรียบง่ายที่ทุกคนสัมผัสได้
คำขวัญวังน้ำขาว เห็ดโคนรสหวาน ตำนานถ้ำเจ้าราม จารึกนามพ่อขุน ประเพณีบุญบั้งไฟ หลายล้านฝูงค้างคาว วังน้ำขาววิถีพอเพียง